เอาละครับว่าในเกมของ Roblox ใน map Build a Zoo ซีซั่น2ครับตอนนี้ก็ต้องมาดูกันว่านะครับ ในซีซั่น2มีอะไรน่าสนใจมากขึ้นนะครับตอนนี้เป็นการอัปเดต จริงๆเหมือนจะเป็นอัปเดต 28 แต่ว่าหน้าตัวเนี้ย ขึ้นบอกว่าเป็นทางด้านของ 27 อยู่นะครับโดยตัวเนี้ยมีสายพานของทางด้านของ ก็อดซิลล่าเข้ามาแล้วนะครับ เราไปดูในตัวเกมกันแล้วกันเนาะ คือตอนเนี้ย เขาอัปเดตแล้วครับ <laughs> ตัวหน้าเพจเนี่ยเขาไม่ได้อัปเดตให้เราดูนะครับ ตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยทางด้านของตัวเกมนะอัปเดตแล้วแต่ว่าข้างหน้าตัวเข้า ของเกมอ่ะไม่ได้อัพนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็จะมีทางด้านของ เป็นสายพานใหม่ครับเรามาดูกันว่าสายพานอะไรเนาะ เป็นทางด้านของนี่เลยครับสายพานก็อดซิลล่าครับปลดล็อกที่ 5,000B นะครับ กดไปเลยครับแล้วผมปลดล็อกเลยนะฮะ เรามาดูรูปร่างหน้าตาโอ้โหโคตรเท่ครับฮัลโหล ถ้าถามผมนะผมบอกเลยนะว่า ผมแม่งโคตรชอบอ่ะ คือผมชอบก็อดซิลล่าอยู่แล้วไง อัปเดตก็อดซิลล่ามาโอ้โหแล้วมีไข่ก็อดซิลล่า แล้วดูเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนะไข่แบบ ไข่ก็อดซิลล่าฮัลโหลโคตรเท่เลยพี่ แล้วเรา buff จูราสสิก ตอนนี้ต้องบอกว่าน่าจะยังไม่มีเงินซื้อแหละแต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนนะครับ โอ้โหแล้วแบบ สุดจริงครับ จากนั้นแล้วในไข่ของยูนิคอร์นเนี่ยจะมีก็อดซิลล่าโผล่ปะ ไม่น่ามีใช่ไหม งั้นผมไม่กด buff นะ คือตอนนี้เหมือนอัปเดตใหม่เนี่ยจะเป็นสายพานก็อดซิลล่านี่แหละ ที่โดดเด่นนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่า แล้วก็มีการอัปเดตเนี่ยครับ น่าจะเลเวลสัตว์เลี้ยงหน้าบ้านครับอยู่ที่280นะคิดว่านะครับ แต่สัตว์เลี้ยงหลังบ้านยังเหมือนเดิมนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ เรามาดูมีอะไรอัปเดตอีก ไม่มีนะมีสัตว์เลี้ยงก็อดซิลล่าเข้ามานะครับ แล้วก็ Battle Pass เนาะ Battle Pass ดีนะ Battle Pass เผื่อใครสนใจครับมีสัตว์เลี้ยงระดับ 300,000 ครับนี่ 100,000 เนาะโอ้โห แต่ไฮไลท์นี่บอกเลยว่า สายพาน ก็อดซิลล่านะครับมาดูไข่ก็อดซิลล่าดีกว่า เนี่ยไข่คองเสร็จมาไข่ก็อดซิลล่า ไข่ก็น่าจะไข่ใหม่ไหม อ่ะดูก็อดซิลล่า สตาร์ทที่ 20,000 ต่อวิ เอ๊ะจริงเหรอมันได้แค่ 200,000 เองเหรอระดับหิมะนะแต่มันอยู่ที่น้ำหนักเนาะ นะครับแล้วก็ฉายาครับอันนี้ ไม่ได้มีเพิ่มนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นการอัปเดตใหม่ สำหรับผมผมรู้สึกว่า มีสัตว์เลี้ยงใหม่เข้ามาแล้วครับเป็นทางด้านของ พี่ก๊อตของเรานะก็อดซิลล่านั่นเองนะฮะ โอ้โห เอ๊ะอย่าลืมมาเล่น Build a Zoo กันนะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับ เจอกันคลิปหน้าไปเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ